ธรรมคดี ชุดหลวงตาของแพรเยื่อไม้ เรื่อง กล่องดวงใจ ใครเอากล่องดวงใจฉันไปไหน ใครเอากล่องดวงใจฉันไปไหน มีเสียงหัวเราะของผู้หญิงที่อยู่ในที่นั้นแสดงความร่าเริงขบขัน ถ้าฉันไม่ได้กล่องดวงใจคืนฉันไม่ยอมกลับบางกอกละ ฉันจะตายอยู่ที่จังหวัดสุพรรณนี่แหละ ก็มีเสียงหัวเราะใกล้ๆรับคำพูดนั้นอีก ท่านเจ้าคุณเหลียวหลังไปมองดูคณะอุบาสกอุบาสิกาที่กำลังคลื้นเคลงกันอยู่นั่นแล้วก็ยิ้มยิ้มไม่ได้พูดจาอะไรเพราะปกติท่านก็สำรวมมากอยู่แล้ว ผิดกับหลวงตาซึ่งมิเพียงแต่เหลียวหลังมองเท่านั้นยังได้ร้องถามไปด้วยอะไรโยม กล่องดวงใจจ้ากล่องดวงใจของอีฉันหายเจ้าข้า อุบาสิกาสวาทตอบ นอกนั้นที่ยังเหลืออยู่ก็หัวเราะสมทบ อะไรล่ะไอ้ที่ว่ากล่องดวงใจของโยมอ่ะ หลวงตาถามไปอีก นี่ยังไงเจ้าข้า คุณโยมล้วน อัจฉริยะกุลตอบพร้อมกับยื่นห่อของที่คุณสวาทเรียกว่ากล่องดวงใจให้ดู แล้วก็หัวเราะกันเกลียว แม้กระทั่งท่านเจ้าคุณซึ่งเป็นผู้สำรวมอาการสงบเสงี่ยมก็ระงับอารมณ์ขำไม่ไหว พอยิ้มกับเขามาด้วย พวกเรากลับจากงานบวชนาคที่วัด แห่งบางปลาม้าโดยเจ้าภาพเขานิมนต์ท่านเจ้าคุณไปนั่งอุปัชฌาย์ ก็ในฐานะ ที่ผู้บวชเป็นสามเณรปริญญาจากวัดในบางกอก ส่วนอุบาสิกาผู้ติดตามเนื่องจากได้รับเชิญจากทางเจ้าภาพ แต่สำหรับหลวงตานั้นร่วมคณะไปในฐานะผู้คุ้นเคย เสร็จงานเมื่อทำบุญฉลองพระในตอนเพลก็เลยถือวิสาสะกันพอประมาณ ถือวิสาสะพูดคุยกันพอประมาณก็ลากลับ จนกระทั่งมีเรื่องที่ว่ากล่องดวงใจนี่แหละ อันว่ากล่องดวงใจของคุณสวาท ทำให้หลวงตาแกคิดเลยเถิดไปถึงเรื่อง รามเกียรติ์ ตอนทศกัณฐ์ ตามเรื่องเล่าไว้ว่า ใครฆ่าไม่ตายแม้พระรามจะแผงสอนจนร่างปรุพุนไปก็ไม่ตาย ทั้งนี้ก็ด้วยเหตุที่ทศกัณฐ์ไม่มีดวงใจที่ตัว เมื่อไม่มีดวงใจก็เลยไม่มีการตายแม้จะถูกทำลายอย่างไรก็ไร้ผล ทำให้คิดยืดออกไปอีกว่า ถ้าเราไม่ต้องการตายก็ไม่ต้องมีดวงใจ เมื่อไม่มีดวงใจสักอย่างปลอดภัยเพราะบรรดาภัยทั้งหลายเกิดขึ้น เกิดมาจากเพราะมีใจทั้งสิ้น ที่ว่าทศกัณฐ์ไม่มีดวงใจจึงไม่ได้รับอันตรายก็หมายถึงเฉพาะขณะนั้นๆ ขณะที่เผชิญเหตุร้าย หากไม่มีดวงใจคือจุดสำคัญที่อย่างเดียวศัตรูก็ทำร้ายไม่ได้ ฉะนั้น ทุกคราวที่เผชิญหน้ากับ พระรามผู้เป็นศัตรู ทศกัณฐ์จึงองอาจไม่ห่วงใยไม่หวั่นไหว กับกล่าวสำทับว่าเชิญสิเชิญซัดลูกศรมาเถิดยิงเท่าไรเท่าไรก็ไม่ตาย เพราะเครื่องหมายแห่งความเป็นหรือว่าความตายหมายถึงดวงใจของทศกัณฐ์นั้นแกไม่มี แต่แล้วทศกัณฐ์ก็ต้องตายจนได้นั่นแหละเพราะเหตุว่าหนุมานสืบได้ความว่า พญายักษ์อันธพาลผู้นี้ได้ถอดดวงใจใส่กล่องไปฝากฤาษีไว้ จึงทำอุบายไปลวงเอากล่องสำคัญนั้นอันนั้นเอามาจากที่ซุกซ่อน พอมายื่นให้เจ้าของเห็นคือทศกัณฐ์เห็นเท่านั้นหมดฤทธิ์ ด้วยเหตุรู้ว่ามีคนแอบเอา ดวงใจของตนมาไว้ในกำมือเสียแล้วตายแน่ นี่คือเรื่องรามเกียรติ์ตอนนั้นเป็นตอนสำคัญที่สุด เพราะได้แสดงถึงเคล็ดหรือว่าอุบายในรูปนิยายให้ผู้ดูผู้ชม โขนหนัง และหนังตะลุงหรือว่าอ่านหนังสือเรื่องนั้น ทราบถึงวิธีกำจัดทุกข์หรือว่าเข้าถึงทางพ้นทุกข์ เพราะ ได้แสดงอย่างแจ่มแจ้งว่าทุกข์หรือว่าความตายมันเกิดจากการมีใจ เรื่องกายนี้เป็นเปลือก ท่านจึงแสดงให้เห็นตอนที่ทศกัณฐ์ต้องศรของพระรามจนร่างกายปรุพรุน ก็ยังไม่ให้ทศกัณฐ์นั้นเกิดทุกข์หรือว่าล้มตายได้ นี่ก็บอกว่ากายไม่สำคัญเท่าใจใจต่างหากละสำคัญฝ่า ใครปกปักรักษาใจได้ผู้นั้นไม่มีวันได้รับทุกข์หรือว่าได้รับความตายอีก ดังตอนที่ทศกัณฐ์รักษาใจของตนด้วยวิธีถอดใส่กล่องไปฝากท่านฤาษี นี่ถ้าตาฤาษีไม่โง่เผลอไผลหนุมานลิงเจ้าเล่ห์เจ้าปัญญามาแอบลวงเอาไปให้ทศกัณฐ์ก็คงยังอยู่จนกระทั่งบัดนี้กระมัง ใครเอากล่องดวงใจของฉันไปไหน ถ้าฉันไม่ได้กล่องดวงใจคืนฉันจะไม่กลับบางกอกละฉันจะตายอยู่ที่สุพรรณนี้แหละ เสียงร้องคร่ำครวญของคุณสวัสดิ์เป็นการยืนยันถึงความสำคัญของดวงใจ แล้วก็ได้ธรรมะคือได้เห็นว่าการถอดดวงใจใส่กล่องหรือใส่อะไรอะไรนั้นไม่ใช่จะทำได้โดยเฉพาะทศกัณฐ์แต่ผู้เดียว เราท่านทุกคนก็สามารถทำได้ทำอย่างง่ายที่สุดด้วยไม่จำเป็นจะต้องมีฤทธิ์เดชเวทมนต์อะไรหรอก อย่างที่คุณสวัสดิ์ได้ถอดใส่ห่อไว้นั่นแหละ ห่อที่คุณโยมล้วน หยิบยื่นให้หลวงตาดู มีความสำคัญถึงกับทำให้คุณสวัสดิ์จะอยู่จะตายอยู่ที่สุพรรณจะไม่กลับคืนไปสู่บางกอกได้ ห่อที่ว่าอย่าง ดังกล่าวนั้นก็คือ ห่อหมากยังไงล่ะท่านผู้ฟังไม่ใช่ห่ออะไรหรอกแต่ก็เทียบเคียงว่าเป็นห่อดวงใจ ก็ทำไมจึงเรียกเสียอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่า การติดยังไงล่ะการติดมันมีอำนาจเหนือใจ หรือมีอุปมาเหมือนกับถอดดวงใจไว้ฝังไว้ในสิ่งที่ติด อย่างคุณสวาทนี่ก็ติดหมากเขาเรียกว่าห่อหมากเป็นกล่องดวงใจ ใครที่ติดบุหรี่ถ้าลืมบุหรี่ไว้ห่างตัว ก็เหมือนกับว่าดวงใจอยู่ที่บุหรี่นั้น เวลาหิวหมากขึ้นมาแล้วท่านเอ้ย ก็ถามคนที่กินหมากกันแล้วกัน หลวงตาที่พูดนี่ก็เถอะแต่ก่อนที่ยังกินหมากอยู่ก็เป็นอย่างนั้นแหละมันให้หาวเรอเหมือนจะขาดใจก็ไม่ปาน ฉะนั้น การติดอะไรก็มีค่าเหมือนถอดดวงใจไปติดที่สิ่งนั้น คนที่รักลูกหลงหลานหรือรักคู่รักผัวเมีย ก็ยังเรียกคนที่รักว่าดวงใจของแม่ดวงใจของย่าดวงใจของพี่ดวงใจของน้องยอดพระทูของหนูอะไรทำนองนี้เขาเรียกว่าเอาดวงใจไปติดสิ่งเหล่านั้น ลงได้ลงทุนขนาดเรียกดวงใจหรือยอดพระทูยอดดวงใจแล้วก็ หากอีกฝ่ายหนึ่งมีอันเป็นไปเช่นว่าเจ็บไข้ได้ป่วยล้มหายตายจากทุกข์ยากแปรผัน เป็นอันว่าคนที่ อ่าคุ้นเคยนั้นแทบจะตายตามเอาจริงๆหรือบางทีก็ตายตามเอาจริงๆด้วยเช่นโดดน้ำตายยิงตัวตายกินยาตาย นี่เพราะความที่ติด บางรายน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะเด็กหนุ่มเด็กสาววัยรุ่นทุกวันนี้ถอดเอาดวงใจลงไปฝากไว้กับ เฮโรอีนฝิ่นกัญชาผงขาวเหล้าแห้งทินเนอร์กัน คลึกไป นี่แหละ น่าเศร้าเหลือเกิน แบบถอดดวงใจตายผ่อนตรง ดวงใจเป็นแก่นแท้ของชีวิต การดำรงชีวิตเป็นเป้าหมาย ก็เพื่อให้ปลอดภัยไร้ทุกข์ ถึงความสุขเป็นจุดสำคัญฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือการเฝ้าพิทักษ์รักษาดวงใจ ก่อนจะมอบดวงใจแก่สิ่งใดอย่าถือแต่เพียงว่าให้สิ่งนั้นนำไปสู่ความเพลิดเพลินสนุกสนานเป็นประมาณถือคำบุราณไว้บ้าง ท่านกล่าวเสมอเตือนจิตสม่ำเสมอว่ารักสนุกทุกสนัด พวกที่เป็นทาสของสิ่งเสพติดตายผ่อนตรงล้วนแต่รักสนุกความทุกข์มันก็จะเข้ามา นี่แหละ ทศกัณฐ์แม้จะดุร้ายใจชั่วก็ยังฉลาดรู้จักเลือก เอาดวงใจฝากไว้กับผู้ทรงศีลคือฤาษี หนูเอ๋ยหนุ่มเอ๋ยสาวเอ๋ย เจ้าเป็นคนฉลาด ถูกต้องแล้ว ที่มอบดวงใจให้แก่พุทธศาสนา แต่ มันไม่ถูกต้อง หากจะฝากดวงใจไว้กับสิ่งมอมเมา เช่น เฮโรอีน ฝิ่น กัญชา สุรา ผงขาว เหล้าแห้ง แม้กระทั่งทินเนอร์ หรือแก่อันธพาล เพราะนั่นชื่อว่าฝากผิดแล้ว ถึงอย่างไรก็ตาม ขอกระซิบซ้ำย้ำสุดท้ายว่า การจะถอดใจเพื่อฝากแก่ใคร แก่ผู้มีเมตตาแก่เรา ท่านก็อาจจะเผลอได้เปิดช่องให้ฮิปโป้ฮิปปี้จิกโกจิกกีในยุคปรมาณูนี้แอบเข้ามาล่อลวงเอาดวงใจของเราไปเสียได้ก็มี เพราะยุคนี้มันยุควัตถุเจริญศิวิไล มันมีอุบายที่จะมาชักจูงให้เราหลงละเมอเพ้อพกไปกับมันได้ อย่ายอมเชื่อป้ายโฆษณามากกว่าคำเตือนของพ่อแม่ อย่ายอมมอบดวงใจให้กับอารยธรรม ซามซามมันขยี้ให้เสียคน นี่แหละสุดท้ายหลวงตาขอมอบกล่องดวงใจนี้ให้แก่เราผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกัน